สวัสดีค่ะ กระต่ายบางกอกค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนบางกอกค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านเดี่ยวที่แบบหลังใหญ่มาก
โอ้โหแบบ
ใหญ่แบบไหนคะพี่แอน
ใหญ่แบบบ้านอ๋อไม่ใช่บ้านตะโกนอันนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ
ค่ะ
ทำเล
ทำเลคือใครมองหาทำเลเพชรเกษม บางบอน4โซนพระราม2นะคะ
โอ้โห
บอกเลยว่าหลังนี้ห้ามพลาด
ใช่เข้าอ
พื้นที่ 100 กว่าตารางวาเนาะพี่แอน
อกสะดวกได้หลายเส้นทางเลยค่ะ
ค่ะ
102 ตารางวาหลังมุม กับหมู่บ้าน
ราชพฤกษ์บางบอน4ค่ะ ค่ะหลังนี้นะคะก็มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ3ห้องนอน3ห้องน้ำค่ะหันหน้าทิศใต้ค่ะ
โอ้ดีเลยค่ะทิศใต้เนี่ยรับลมทั้งปีเลย แล้วก็เป็นทิศที่มงคลด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังนี้นะคะก็จอดรถได้ถึง4ที่จอดรถเลยค่ะพี่แอน
เดี๋ยวเรามาดูที่จอดรถกันเลยนะคะที่จอดรถหลังนี้เราทำเป็นคอนกรีตสแตมป์ให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่ถึง10 ล้านแต่สเปคเนี่ยโห10 กว่าล้านไปแล้ว
ใช่เกิน10 ล้านเลยอ่ะพี่แอน
ใช่ค่ะข้อดีของคอนกรีตสแตมป์เลยนะคะคือ 1สวยงาม2คงทนค่ะ
ค่ะ
มีแต่บ้านที่แบบ10 ล้านที่เขาใช้กันแต่หลังเนี้ยบอกก่อนเลยว่าไม่ถึง10 ล้าน
โหเรานี่ตกแต่งจัดเต็มเลยนะพี่แอนเนาะ
จัดเต็มค่ะจัดให้แบบมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย
ค่ะ คือตรงนี้ก็คือ4จอดยังไงก็อาจจะเป็น2
2จอดในร่มค่ะแล้วก็ด้านหน้า
ใช่แล้วก็ด้านหน้าได้อีกเนาะ
ค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าอยากได้ห้องนอนด้านล่างเพิ่มเติมได้ไหมคะพี่แอนบริเวณนี้แล้วก็ยังจอดรถได้อีกเนาะ
ได้ค่ะบริเวณนี้ได้ใช่ค่ะก็ยังสามารถจอดรถใหญ่ๆได้2คันตรงหน้าบ้านตรงนี้เลยค่ะ
โหแค่พื้นที่ลงรถก็แบบกว้างแล้ว
คุ้มแล้วค่ะ
ใช่ในบ้านจะขนาดไหนต้องรอเข้าไปข้างในพร้อมกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านนะคะเรามีพื้นที่จะแนะนำในโซนหน้าบ้านค่ะตรงนี้เป็น เฉลียง เราเรียกเขาว่าเฉลียงก็สามารถ วางในส่วนของ โซฟาโต๊ะนั่งหรือว่าแบบ ปาร์ตี้แบบ Afternoon tea ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อุ้ยต้องบอกว่าความจริงหน้าบ้านนะมุมเนี้ยเป็นแบบไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยนะพี่แอน
ยังไงยังไง
คือตรงเนี้ยนั่งสบายมากบ้านหันหน้าทิศใต้ลมก็โกกเย็นสบาย
ลมเย็นมาก
ใช่แล้วตรงเนี้ยด้วยพื้นที่ที่สวนนะคะนอกจากที่พี่แอนแนะนำว่าทำเป็นสวนแล้วเนี่ยความจริงตรงเนี้ยกว้างประมาณสัก108ตารางเมตรสามารถทำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ได้เลย
แต่ถ้าไม่อยากเปลืองนะคะบอกเลยว่าตรงเนี้ยใกล้กับส่วนกลางสโมสร
ใช่เดินไป
เราสามารถเดิน
อืม
แก้ผ้าไปได้เลย
เอางั้นเลยเหรอพี่
ใช่
ได้เลยเหรอ
คือมันใกล้มากจริงๆแบบวิ่งปึ๊ดไม่มีใครเห็นเลยค่ะ
คือใส่ทูพีซใช่ไหม
ใส่ทูพีซใส่ตุ้มหูกับแว่นตา <laughs> ไม่ใช่ก็คือแบบจะบอกว่ามันใกล้มากจริงๆค่ะในส่วนของส่วนกลางของโครงการนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ในซอยเนาะพี่แอนก็เป็นส่วนตัวเนาะมีแค่ไม่กี่หลังเองค่ะ
ใช่
ต้องบอกว่าน่าอยู่มากเลยค่ะสำหรับ location บ้านหลังนี้ค่ะ แท้เด
เดี๋ยวเราเข้าบ้าน
หุย ใช่ประตูใหญ่มากเลยเนาะพี่แอน
ใหญ่แบบสองคนโอบเอ๊ะไม่ใช่ต้นไม้ <laughs> คือใหญ่มากจริงๆค่ะแบบเดินแบบโห
ใช่ คือแบบเปิดประตูมาลมนี่กระแทกหน้าเลยนะคะ ใหญ่ขนาดไหน
คือจะบอกว่าถ้าแบบบ้านไหนอะซื้อโซฟาแบบตัวใหญ่ๆอะอันนี้เข้าสบายเลยอันนี้แท้งน้ำเข้าได้เลยนะ
อืม อ่า
แต่ว่าแท้งน้ำอยู่ข้างนอกอันนี้คือ
เอาเข้ามาทำไม
เล่าให้ฟังว่าแบบมันใหญ่ขนาดที่ว่าแท้งน้ำเข้าบ้านได้เลย
อ๋อ ใหญ่เท่าแท้งน้ำเลย ได้ค่ะ งั้นเข้ามาในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ในตัวบ้านนะคะชั้นแรกอะค่ะ ก็กว้างถึง57ตารางเมตรเลย
ใช่ค่ะ
มามุมนี้ก่อนเลยมุมนี้พี่แอนชอบสุดใช่ไหม
มุมนี้ เป็นจริงๆอ่ะมุมนี้ยังชอบไม่เท่าห้องครัว
จริงเหรอชอบทำกับข้าวเหรอ
จริง ชอบกิน
อ๋อ
<laughs> อ่ะสำหรับมุมนี้นะคะก็อาจจะจัดวางโซฟาเป็น
ค่ะ
L shape L ซ้าย L ขวาอันนี้แล้วแต่ถนัดเลย
อืม ใช่ เพราะว่ามันแบบได้ทั้ง
โห
ทุกมุมเลยเนาะ
คือ area นี้แบบหมุนตีลังกาได้เลยอ่ะ
เนาะ
กว้างมากจริงๆ
ใช่แล้วมุมตรงเนี้ยคือมันมีเป็นส่วนของแบบปกติมันจะเป็นบล็อกบล็อกใช่ไหมพี่แอนแต่ว่าเนี้ยจะมีความแบบเป็นเหลี่ยมเห็นช่องแสงทางด้านนี้ด้านข้างด้านมุมอะไรอย่างเงี้ย
ก็วางแบบจริงๆเราก่อขึ้นมาก็ได้นะเป็น bay window อะไรอย่างเงี้ย take view ข้างนอกซึ่งเมื่อกี้ที่เราจะจัดสวนหรืออาจจะแบบทำสระว่ายน้ำก็ได้
อ่า อุ้ยใช่เลยคือนั่งมุมเนี้ยคือเหมือนแบบมันรู้สึกแบบส่วนตัวแล้วก็มองเห็นวิวอะรู้สึกแบบส่บายเพราะว่าโปร่งโล่งมาก
มาก ใช ค่ะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของนี่
เนาะ อุ้ย
วอลเปเปอร์
วอทั้งหลัง
วอลทั้งหลังอันนี้ติดให้ใหม่นะคะแล้วก็จะเป็นสีเทา
อืม
ซึ่งแบบถ้ามาเห็นใกล้ๆของจริงลายสวยนะ
ใช่ใช่คือถ้าแบบผ่านก็มันจะจ้าไปนิดนึงนัดชมบ้านกับพวกเราค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โหรีบมาชมเลยค่ะทำเลนี้
เนาะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในโซนที่เราชอบเป็น อันดับหนึ่งโต๊ะทานข้าว
โต๊ะทานข้าว
<laughs>
จะวางไซส์ประมาณไหนดีคะพี่แอน
จริงๆไซส์เนี้ย8ที่นั่งโห
ค่ะ
8ที่นั่งได้โต๊ะกลมยังได้เลยค่ะไม่แบบไม่เกะกะในส่วนของ living room ฝั่งนู้นเลย
เนาะคือบริเวณเนี้ยต้องบอกว่าทั้งกว้างแล้วก็มีความลึกเนาะสามารถความจริงแบ่งเป็นแบบสักสองส่วนก็ได้นะอาจจะเป็นแบบมุมทานข้าวมุมนี้เนาะมุมเตรียมอาหารอีกมุมหนึ่งก็ยังได้
ใช่ ใช่ค่ะ โอ้โหดีมากเลย
เนาะ
กระเถิบไปอีกนิดนึงก่อนที่จะเข้าครัวนะคะ
ได้ ค่ะแล้วก็การตกแต่งอย่างพื้นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบแกรนิโต้โหไซส์ใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่ค่ะ 80
80 80คูณ80
ก็จะลดรอยต่อนะคะในการสัมผัสของเท้าของเราในส่วนนี้สังเกตไหมนี่มีช่องนี้
อ่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะพี่แอน
ตรงนี้เหรอถ้าเป็นพี่พี่จะบิวตู้หนังสือแต่ไม่อ่านนะเอาไว้โชว์
อืม บิวโชว์เฉย
ไม่โชว์ไม่แม่ชอบอ่านหนังสือก็เยอะมากเราก็จะแบบบิวเป็นตู้หนังสือ
ๆอ่าโอ้ไอเดียดีไอเดียดีเนาะพอแบบบิวโซนนี้ปั๊บมันก็ดูเหมือนแบบบ้านแบ่งส่วนอย่างชัดเจนนะเนาะมันก็ดูแบบว่ามีลูกเล่นเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะทำเป็นแผนที่ที่แบบไม่มีควันก็ได้สำหรับครัวเตรียม
ค่ะ อืม ใช
เพื่อจะเข้าไปมีควันอยู่ข้างใน
่ อ่าได้เลยหูบานกระจกใหญ่มากอะก่อนที่จะเข้าห้องครัวพี่แอน ดูสิ
บานใหญ่มากใหญ่คือใหญ่กว่าประตูหน้าบ้านอีกนะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
ทำไมต้องดีไซน์แบบใหญ่ขนาดนี้คะ
แล้วก็เป็นบานสลับเนี่ยเปิดได้สองทางเลย
อ่าอ๋อนี่ด้านนี้ก็ได้
ใช่เห็นไหม
หุยดีอ่ะดีอ่ะ
อ่ะเรามาอยู่ในโซนที่เราคุ้นชินที่สุดก็คือห้องครัว
ค่ะไม่ได้ชอบทำอาหารนะคะแต่ชอบกิน
ค่ะ ชอบหาอะไรกิน
<laughs> ค่ะ
ในส่วนนี้นะคะเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบยาวเนาะถ้าเรามองก็อาจจะเป็นตัว I top ด้วยเป็นหินสังเคราะห์ลายหินอ่อนค่ะ
อืม
แล้วก็กระเบื้องเนี่ยเป็นสีเทาปูจะหลดฝ้าเลยเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายค่ะน้ำมันกระเด็นคราบอะไรกระเด็นก็เช็ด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 
ใช่ดีไซน์ต้องบอกว่าสวยหรูมากๆใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องครัวนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าคือกว้างกว้างขนาดไหนกว้างขนาดอาจจะทำเป็นเคาน์เตอร์แบบ
ใช่ค่ะ
island เนาะโซนนี้ได้เลยนะคะเหมือนพี่แอนก็อาชิมอาหารเสร็จ
แล้วก็หันมา
หันมากินตรงนี้ต่อได้เลย
วาง ก็จะกินเก่งมากเลยนะ
ความจริงเขาอาจจะให้เตรียมอาหารเนี่ยแต่เคาน์เตอร์เนี่ยก็อาจจะสามารถทำเป็นเหมือนแบบเป็นโต๊ะทานข้าวแบบเล็กๆมุมนึงของตัวบ้านก็ได้นะคะหรือว่ามุมนี้นะคะก็สามารถวางตู้เย็นก็ได้เพราะมีจุดปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะหรือถ้าเกิดเคาน์เตอร์ตรงนี้เล็กไปอาจจะทำเพิ่มเติมนะคะมุมนี้ก็ยังได้เลยค่ะ
เราก็อาจจะติดตู้แขวนเนาะจะบอกว่าห้องกว้างมากตู้เย็นนี่เป็นแบบ
อืม
side by side เปิด2ประตูอันนี้เปิด4ประตูได้เลยนะคือกว้างจริง
สิ รถเก่งมาก
อ๋อไม่ใช่เหรอแบบเปิดแบบ2อันไงตู้เย็น2เครื่องอะไรอย่างเงี้ย4ประตูต่อกันยังสบายเลยคือกว้างจริง
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะกว้างมาก แล้วก็มาในส่วนของห้องตรงนี้นะคะ ก็ได้แบ่งแยกโซนซักล้างนะคะตั้งหากด้วย
ใช่
ห้องนี้ก็สามารถวางเครื่องซักผ้านะคะ หรือทำเป็น ห้องอบรีดรีดผ้าไปในตัวอย่างนี้ก็ยังได้เลย
ใช่ค่ะก็จะมีปลั๊กนะคะแล้วก็ในส่วนของน้ำทิ้งแล้วก็น้ำดีอันนี้คือเตรียมเรียบร้อยวาง ใส่เข้าไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักตู้อบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นแรกนะคะตรงนี้
อื ม
ค่ะดีไซน์นะพี่แอนก็เป็นโทนสีแบบสีเบจค่ะผนังนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะตัดกับสุขภัณฑ์สีขาวซึ่งสุขภัณฑ์เนี่ยเราก็ได้เปลี่ยนใหม่นะคะเป็นยี่ห้อของโคเลอร์ค่ะตรงนี้นะคะก็จะมี
อืม
top นะคะเป็นหินอ่อนสีดำเนาะจะมีความแบบเป็นลูกเล่นเนาะดูแล้วดูมีความแบบ luxury มากๆค่ะสามารถวางอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้ค่ะเรามี
อ่า
shower ให้ด้วย
โอ้สุดยอด
ใช่ค่ะแล้วในห้องน้ำเองนะคะก็ไม่ต้องติดพัดลมดูดอากาศนะเพราะว่ามีบานกระทุ้งให้ด้วยตรงนี้
รับลมมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รับลมระบายกลิ่นห้องน้ำต้องระบายกลิ่น
นี่แค่ห้องน้ำนะ
ใช่ยังหรูขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สำหรับบันไดที่จะขึ้นไปชั้น2เนี่ยบอกเลยว่าเป็นไม้แบบไม้จริงไม้เนื้อแข็งแล้วก็แผ่นใหญ่เต็มเท้าเลยนะ
ใช่ค่ะนี่คือเดินมาแบบคู่กันยังได้เลยนะ
เออ
ยังแบบไม่แน่นเลยคือบันได
ไม่แน่นถึงตัวเราจะแน่นก็ตามนะคะ
คือ
ในส่วนนี้ วางอะไรดี
อ่ะ ตรงนี้โหพื้นที่ตรงโถงบันไดต้องบอกว่ากว้างมากคือจัดออกแบบได้หลายอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดแบบว่าใครชอบมีความเป็นต้นไม้เนาะปลูกแบบบริเวณนี้ก็ยังได้เลยเป็นแบบไม้ฟอกอากาศอย่างนี้เนาะพี่แอน
อ๋อ ใช่เพราะว่าแสงของแดดอ่อนๆนะก็เข้ามาแบบให้ต้นไม้ได้ด้วย
อืม ใช
โอ้โหดีอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเป็นช่องแสงคือเรา
่ อืม
สว่างไม่ต้องแบบมีไฟกลางวันก็ได้
ใช่ค่ะ คือนอกจากที่มีช่องแสงทางด้านนี้แล้วนี่เพดาน
สูงมาก
สูงมาก น่าจะเกือบ3 เมตรได้ไหมพี่แอน
โอ้โห3คนต่ออ่ะก็น่าจะได้อยู่นะคะเนี่ยจริงๆอ่ะอีกอย่างนึงนะแม่พี่ชอบไอ้พวกดอกไม้ประดับเป็นดอกไม้ปลอมอ่ะ
ค่ะ อืม
อารมณ์คุณนายตัดริบบิ้นอ่ะ
อ๋อ
แม่ชอบมากเลยวางตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นแต่ก็สดชื่นนี่นะ
อ๋อได้นะ ใช่ค่ะ ดูแบบว่าสดชื่น
ค่ะ
มีความเป็นสีสันเนาะตรงนี้ นี่ให้ท่านผู้ชมเห็นเลยว่าเราเดินคู่กันมาเลย
เห็นไหม
ใช่ค่ะ มาในส่วนของด้านบนนะคะ
โอ้
ก็จะมี living ขนาดใหญ่ค่ะ
ใช
ตรงนี้
่
ก็คือจะเป็น living อยู่ที่หน้าห้องนอนเนาะ แล้วก็จะมีบานกระจกด้วย
ใช่ค่ะ
โซนนี้จะอยู่ทางหน้าบ้าน ซึ่งลมนี่คือก็ดีมาก
จริงๆมุมนี้เทควิวในส่วนของสวนที่เราจะทำเมื่อกี้ได้เลยนะ
สบายสบายเลย
ใช่ค่ะแล้วก็วางเป็นโซฟา ดูทีวีหรือเป็นชั้นหนังสือก็ได้
ค่ะหรืออาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะตรงนี้
เป็นจุดรวมเล็กๆก่อนที่เราจะแยกกันเข้าห้องนอน
ใช่ความจริงห้องน้ำดีเพราะว่าสมัยนี้คือมี work from home ใช่ไหมพี่แอน
อ๋อใช่ใช่
เนาะก็คือเหมือนอารมณ์แบบทำงานไปมองวิวสวนมองวิวสระไปอะไรอย่างเงี้ย
เออดีอ่ะ
ดูแบบว่ามันไม่อุดอู้อะเนาะดูเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ในร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
เล็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
เออดีอ่ะเดี๋ยวเราเข้าห้อง master bedroom กันดีกว่า
ค่ะ
ห้องกว้างมาก
ใช่กว้างสิคะพี่แอนเพราะว่าห้อง master นะคะตรงเนี้ยกว้างถึง40ตารางเมตรเลยค่ะ
โอ้นึกถึงห้องสูทโรงแรมเลยค่ะ
อืมยังไงคะพี่แอน
ที่มันใหญ่แล้วก็มีแบบโซนพักผ่อนในห้องนะคะ
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของที่นอนอันนี้ king size ได้เลยแล้วก็
อ่า โอ้สบายสบายเลย
ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้าก็ได้หรือว่าจัดเป็นโซนพักผ่อนอย่างเช่นแบบมีโซฟาแล้วก็ดูทีวีอะไรฝั่งนู้นก็ได้ทำงานในห้องก็ได้
อืม โอ้ดีเลยนะพี่แอนคือมุมเนี้ยก็คือเหมือนแบบว่านอนตรงนี้เนาะ
โอ้โห ใช่ค่ะ นอนฝั่งนี้
ตื่นมาก็มายืดเส้นยืดสายแบบตรงระเบียงหน่อย
เทควิวสวน
อ่าวิวสวนวิวสระว่ายน้ำของเรา
ใช่โอ้ดีอ่ะ
เนาะ ใช่แล้วก็ เหมือนแบบว่าด้านในก็จะเป็นแบบมุม living ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น living พักผ่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้
อื ม ค่ะสามารถทำได้สบายๆเลยค่ะจะเป็นโซฟาแบบว่าเป็น L shape อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อ่ะกันโซนให้
อ่า ค่ะ
โหห้องบ้านนี้นี่แบบโซฟาเปลืองมากอ่ะ
จะบอกว่าที่แอนแบบแนะนำมุมเนี้ยเป็นมุมพักผ่อนคือแบบชอบมากเลยนะคือนี่ค่ะตรงนี้ที่เด็ดเลยที่เด็ดของห้องนี้คือจะมีเป็นวิวแบบเป็นวิวสวนคือวิวแบบเนี้ยคือหายากมากเนาะคือบ้าน
ฝั่งนี้ ในกรุงเทพ
ใช่บ้านในเมืองจะบอกว่าไม่มีแน่นอนในวิวนี้มีมันจะเป็นแบบสวนสีเขียวอะเนาะก็จะมีต้นมะพร้าวต้นกล้วยเนาะแล้วก็จะมีแบบเป็นเหมือนเป็นลำธารเนาะตรงนี้ดูแบบธรรมชาติมากๆคือเหมือนแบบเวลาเราทำงานในเมืองแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอมายืน
อืม มองอะไรเขียวๆเนี่ย
พอมายืนมุมเนี้ยคือรู้สึกแบบ relax อ่ะ
ใช่
อ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรบังอันนี้ลมเข้าเต็มที่เลย
โหจะบอกว่าวิวนี้หาซื้อไม่ได้เลย
ใช่ค่ะนี่บ้านในกรุงเทพนะเนี่ย
อ่าแล้วก็ในห้อง master นะคะก็จะมีในส่วนของห้องน้ำค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง
โหจะบอกเลยว่าตรงเนี้ยเหมาะมากเหมาะจริงๆเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงตั้งแต่ cleansing แล้วก็แบบโทนเนอร์เซรั่มบำรุงผิวครีมกลางวันกลางคืนก่อนนอนวางได้ประมาณ2คนทา
อืม
จริงๆนะ
ใช่เพราะว่าพื้นที่ใหญ่มาก
กว้างจริง ใช่ค่ะแล้วก็
คือนอกจากที่แบบวางมุมนี้แล้วถ้าเหมือนแบบคุณผู้ชายน้อยใจนี่ก็มีช่องบริเวณนี้อีกนี่ค่ะ
อ่า โอ้โห โอ้ สุดยอด
ใช่
กว้างจริง
คือ ใช่นี่แค่ห้องน้ำนะคือกว้างมาก
ๆนี่เข้าห้องนอนเลยเนี่ย
นอนในนี้เลยเย็นสบายเลย
ใช่ใช่ใช่นอนในนี้สบายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าห้องน้ำอะคือทั้ง ที่จุของก็เยอะนะคะ ดีไซน์ก็สวยงามนะคะ
ใช
ส่วยหรูเลย ตรงนี้ก็มี shower box ไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ตรงนี้ก็แอบมีที่นั่งด้วยนะพี่แอนชอบขัดผิวอะไรอย่างเงี้ยโหเนี่ยนั่งขัดผิวสบายเลย
นั่งอาบ อ๋อ นึกถึงพี่โบ
ยังไงอะทำไมนึกถึงพี่โบ
ฮะเวลาอาบต้องนั่งไงเดี๋ยวแกลื่น
อ๋อเขาไม่ดีแล้วอะไรอย่างงี้
เออ เออดีอะชอบชอบแล้วก็มีจุดในส่วนของที่เราจะ
อ่า เครื่องทำน้ำอุ่น
ติด ไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ไว้ให้เรียบร้อยค่ะตรงนี้ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็แอบมีมุมระเบียงนะคะ ทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้ความจริงอ่ะมันตกแต่งได้หลายอย่างนะ
อื
อาจจะทำเป็นเหมือนแบบ
ม
สวนเล็กๆบริเวณนี้ได้เลย แบบว่าวางหินสีขาว มีตัดแบบต้นไม้สีเขียวๆหน่อยอะไรอย่างนี้
โอ้เออใช่เคยเห็น แล้วก็มีระแนงบังตาอันนี้เปิดน้ำเปิดอาบได้เลยนะไม่ต้องแบบกลัวว่าใครจะเห็นแต่เราก็จะรู้สึกแบบนิดนึง
เนาะ ใช่ ไม่เห็นหรอกเนี่ยตรงเนี้ย
มันโล่งไม่เห็นไม่เห็นค่ะบังตาไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปห้องนอนที่สองที่สามกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ย นี่ห้องนอนที่สองนี่ ใหญ่พอกับ master แบบบ้านเดี่ยว หลังอื่นๆเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กว้างถึง 19 ตารางเมตรเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็มีวอลเปเปอร์เนาะวอลเปเปอร์นี่คือติดทุกห้องนอนนะ
อ่า
แม้กระทั่งตอนบันไดก็ติดให้ด้วย
ใช่ค่ะแต่สีก็จะเป็นสีครีมให้ต่างจากภายนอกโอ้โหเล่นแบบอันนี้
อ่า อ่า
solution นี้ลูกค้ารู้ไหมเนี่ยว่าเราแบบทำเพื่อลูกค้าเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ
อ๋ อ
แล้วก็พื้นในห้องนอนนะคะก็จะเป็นลามิเนตค่ะ
ข้อดีของลามิเนตก็คือนุ่มเท้าแล้วก็
อืม
ไม่อมความเย็นสำหรับห้องนอนเราเปิดแอร์อยู่แล้วไงเราก็เดินแบบถ้าเป็นกระเบื้องเนี่ยมันเย็นเท้าเนี่ยมันเหมือนกับดูดแรงแล้วก็จะสะดุ้งนะเวลาตื่นมาแล้วโอ้ตายแล้ว
อ่า ค่ะ ใช่ เพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนกันเหมือนแบบว่าตื่นนอนมาแบบเท้ามันจะเย็นอะไรอย่างเงี้ยไปเหยีย่บกระเบื้องอีกก็ยิ่งเย็นเนาะโหลามิเนตนี่คือจะบอกว่านุ่มมากนะคะ
<laughs> ใช ค่ะ ใช่เลย ใช่ค่ะนุ่มเท้า
ใช่ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของช่องแสงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานกระจกขนาดใหญ่ค่ะ เปิดออกมาก็เป็นวิวหน้าบ้านอีกแล้ว
ใช่
เนาะคือเหมือนฟังก์ชันแต่ละห้องนอนนะเขาจะทำให้สมาชิกในบ้านรู้สึกถึงความพักผ่อนกันแบบทุกคนเนาะอย่างห้องนี้คือเป็นห้องเล็กก็จริงเนาะห้องที่2ก็จริง
ค่ะ
แต่ก็ยังมีเห็นวิวหน้าบ้านเป็นวิวสวนของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ในส่วนนี้เห็นยุ้มๆไหมเราสามารถแบบบิ้วตู้เสื้อผ้าเข้าไปได้เลย
น่าอยู่มากๆอืม
ตรงเนี้ย
อ๋อดีนะมันจะได้แบบไม่กินพื้นที่บริเวณนี้เนาะมันจะมีส่วนแบบว่า
ใช่
ไว้สำหรับบิวเสื้อผ้ามุมนี้เนาะพี่แอน
ใช่แล้วก็แบบทำเป็น built-in เนาะประตูปิด
อ่า
เราก็จะแบบเฮ้ยมันเสมอกันแล้วก็ดี
อ่า โอ้ดีมากๆใช
แล้วมันลึกจริงนะเนี่ยมันลึกมากเลยนะ
่
เห็นไหม
คือแบบว่าอารมณ์แบบเปิดบานสไลด์มาเป็นลิ้น้ชักขนาดใหญ่เนาะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าขนาดใหญ่อะไรอย่างนี้ความจริงทำเป็นสองราวแบบต่อกันก็ได้นะเพราะว่านี่ค่ะฝ้าสูง
ก็ได ก็ได้ค่ะ ก็ได้ สูงแบบโอ้โห2 เมตรกว่าเลยอ่ะ 2 เมตร
ใช่
50 ได้
ต้องเอาเก้าอี้มาต่อแบบหยิบเสื้อผ้า
ใช่สำหรับชั้นบนเราก็ไว้พวกไอ้นี่ก็ได้
กระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง
อุ้ยไอเดียดีพี่แอน
แล้วก็พวกผ้าห่มที่แบบเรานานๆจะใช้ทีกับส่ต็อกไว้ข้างบนก็ดีเนาะ
อืม ใช อ่า ใช่ค่ะโหฟังก์ชันห้องนี้ก็คือตอบโจทย์เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปห้องนอนที่3กันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่สำหรับห้องนอนนี้ จริงๆถ้าไม่นอนอ่ะก็เป็นห้องพระก็ได้
อืม โอ้ดีเลยพี่แอนห้องพระ
ใช่หรือว่าจะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เพราะว่าในส่วนนี้คือใกล้ห้องน้ำออกไปนิดเดียวก็ห้องน้ำแล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าเชื่อมต่อกันแบบว่าข้างๆกันเลยเนาะ
ใช่ค่ะก็กว้างนะห้องนี้ก็มีปลั๊กทั่วเลยเหมาะสำหรับยุคนี้คือทุกคนก็จะถือโทรศัพท์กับสายชาร์จ ไปทั่วบ้านเลยตรงไหนก็ได้เฮ้ยอันนี้เยอะจริงเยอะจริงเนี่ยตรงนี้คู่หนึ่งแล้วอันนึง
อ๋อใช่หนึ่งจุดสองจุดสามจุด
เยอะมากเลยค่ะ
ทำเป็นห้องไอ้นี่ดีกว่าแบบห้องดูหนังฟังเพลงก็ได้นะตรงนี้
ห้องเล่นเกมเกมเมอร์อ่ะ
อ่า
เกมเมอร์ยูทูบเบอร์
อ่า
โอ้ดีเลย
หรือจะทำแบบใครแบบอาชีพออนไลน์ไลฟ์สดขายของอะไรอย่างงี้ก็ได
เออก็ดีก็ดีอ่ะห้อง้นี้ตอบโจทย์นะคะเออดีอ่ะ
เนาะ เนาะดูแบบอารมณ์แบบเป็นห้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออไปเป็นห้องหนุนเลยอยู่หลังบ้านในส่วนนี้คือเป็นห้องนอนหลังข้างอยู่ในโซนของหลังบ้านนะคะแต่ก็มีกระจกทั้งสองด้านอันนี้ก็ได้แสง
อืม อืม
ค่ะเดี๋ยวมีอีกห้องหนึ่งก็คือห้องน้ำข้างบนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอ้ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ ดูนั่งสบายจังเลยนะพี่แอน
คือพี่จะบอกว่ามันเหมาะกับพี่มากพี่เป็นมนุษย์ขี้เกียจเว้ย
อ่ายังไง
คือพี่แบบก็นั่งไปด้วยใช่ไหมแล้วก็แปรงฟันไปด้วย
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลย
แต่จริงๆคือฟังก์ชันมันหันอย่างนี้ไงมันหันทางนี้ได้คือมันไม่ได้เกะกะหรอกแต่นึกถึงตัวเองว่าอารมณ์แบบเออฉันนั่งอย่างนี้ก็ได้ปะแล้วก็แปรงฟันไปด้วยสำหรับเช้าไหนตื่นสายทำสองอย่างไปพร้อมกัน
อ่า อืม อ่าอ๋อดี จะบอกว่าคือแบบอย่างตัวแบบไซส์ชักโครกอะไรเงี้ยคือที่แบบลอง test นั่งให้ดูอ่ะคือมันเป็นไซส์ขนาดใหญ่นะคือแบบว่านั่งสบายด้วยตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งของห้องน้ำจะบอกว่าสวยมากห้องนี้เป็นแบบกระเบื้องลายหินอ่อนสีเทา
สวย ใช่โอ๊ยลายธรรมชาตินะอันนี้สวยมากเลยอะ
อ่า อ่าใช่แล้วก็ตัดกับแสงไฟสีแบบ warm white เนาะตรงนี้
โอ้ ใช่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะแล้วก็มี shower box ไว้ให้เรียบร้อยแล้วอีก
อืม
ค่ะตรงนี้ก็คือยืนอาบน้ำแบบได้สบายอ่ะคือกั้น
อาบสองคนยังได้เลย
อ๋อ
อ่า
ขัดหลังให้กันอะไรอย่างเงี้ยหรออ่า
อะไรอย่างนี้
ค่ะแล้วก็มีจุดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะไว้ให้เรียบร้อย่แล้วตรงนี้ต้องบอกว่าคือก็พร้อมมากๆเนาะ
อ่าใช พร้อมอยู่ค่ะหิ้วกระเป๋าเข้ามาได้เลย
อ่า ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในโซนบางบอน4ค่ะ ตรงนี้นะคะ การเดินทางเป็นยังไงบ้างคะพี่แอน
การเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะมาเส้นเพชรเกษม หรือว่าเส้นบางบอนนะคะ เพชรเกษมก็สามารถเข้าเพชรเกษม 69 เพชรเกษม 81 หรือว่าเข้าบางบอนที่ 3 บางบอน4 บางบอน5 ได้ค่ะ
โหจะบอกว่าการเดินทางนี่คือสะดวกมากเนาะตรงนี้
ใช่ค่ะ
และยังใกล้รถไฟฟ้านะคะ สายสีน้ำเงินสถานีหลักสองค่ะ ซึ่งใกล้บ้านมากๆเลย หลังนี้นะคะมากับพื้นที่ 102 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 289 ตารางเมตรนะคะมาถึง
ค่ะ
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 4 ที่จอดรถค่ะ มาในราคาเท่าไหร่คะ
หลังนี้นะคะ ราคาจาก 7,990,000 บาท ตอนนี้เราขาย 7,590,000 บาทค่ะ บอกเลยว่า
โห
บ้านเดี่ยว 100 ตารางวา ราคาไม่ถึง 10 ล้าน ไม่ถึง 8 ล้านด้วยซ้ำ
ใช่ ในทำเลเพชรเกษมเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกรุงเทพเลย
ตรงนี้
ทำเลแบบกรุงเทพเลยค่ะ
ใช่ พร้อมกับบรรยากาศนะคะ ที่อย่างเห็นไปเนาะไม่ว่าจะเป็นวิวสวนนะคะหันหน้
ใช่ ใกล้สโมสร
าทิศใต้ลมก็เย็นเนาะแล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวอีกตรงนี้ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆค่ะตรงนี้
ค่ะ สำหรับใครที่หาบ้านทำเลนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับเราได้เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรามีอะไรบ้างคะ
ตรงนี้นะคะก็จะมี 1 Facebook ค่ะ 2 Line แอดนะคะ 3 YouTube นะคะ แล้วก็จะมีInstagram นะคะ แล้วก็ช่องทางตรงนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องทางของ TikTok ค่ะ
มี Line แอดอีกอันนึง TikTok ตอนนี้เราก็เป็นน้องใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะพบกับบ้านหลังไหน อย่าลืมติดตามนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ